ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ มี พัสดุลูกค้ามาจาก ต่างประเทศนะฮะ อันนี้เป็นตอดหมูป่านะฮะ อันนี้ของช่างศักดิ์นะครับ แล้วก็ อันนี้ตอดเก้งของคุณเต้นะครับ นี่ตอดเก้งของคุณเพิงบูรพานะครับ มาถึงพร้อมกันเลยสามชิ้น อ่า อันนี้รับสั่งนะครับ ช่วงนี้รับสั่งก่อนนะครับ ยังไม่ได้สั่งมาสต็อกไว้เยอะๆนะครับ รับสั่งชิ้นต่อชิ้น ต่อบุคคลนะครับ ไม่ต้องรวบรวมจำนวนนะครับ โอนเงินวันนี้ก็สั่งให้วันนี้เลย ไม่ต้องรอสิบยี่สิบคนแล้วสั่งพร้อมกันนะ ราคาก็จะแพงกว่านิดนึง ประมาณสองสามร้อยบาทก็ไม่ได้เยอะแยะเลย เราไม่ต้องเสียเวลารอ รอจำนวนเยอะๆ เดี๋ยว รวบรวม หลักทรัพย์ก่อนเดี๋ยวจะสั่งมาเยอะๆเลยทั้งกลิ่นหมูกลิ่นเก้งแล้วก็พวกตอดเงี้ย สั่งมาทีเป็นร้อยๆชิ้นเนี่ยอันนั้นมันจะทำราคาได้ถูกลงนะครับ อ่าอันนี้ก็เสียงดีนะเนี่ย เสียงดี เป่าง่ายรุ่นนี้เป่าง่าย เสียง ไม่ต้องใช้พลังเยอะ อันนี้ก็ตอดหมูป่าเนี่ยอันนี้ก็เข้าดีนี่ อันนี้เหลือรุ่นเดียวนะฮะรุ่นรุ่นที่เป็นไม้สีแดงๆกันเลิกผลิตไปแล้ว อันนี้ก็เข้าดีเนี่ยลูกค้าทางใต้ชอบมากเลย ลูกค้าบาง บางทีเขา ทางใต้เขาล่ากันทั้งหมู่บ้านก็ บางคนมีใช้ไปไปถามเขาก็ไม่บอกกันว่าซื้อที่ไหน ลูกค้าผมตามหาผมเป็นเป็นปีกว่าจะเจอผมเนี่ยที่ขายใน YouTube ตอดหมูก็ไม่บอกกันว่าซื้อที่ไหน แต่ละหมู่บ้านเขาก็เป็นอาชีพเขาเขาไม่อยากบอก เนี่ยเข้าไวมากลูกค้าบอกเป่า เป่าแป๊บเดียวทางใต้นะทางทางใต้หมูมันเยอะอยู่แล้ว อ่าแถวยะลาแถวนราธิวาสหมูมันเยอะนะ เป่าสองสามทีก็เข้าแล้ว ใครสนใจก็ สั่งได้นะครับ อยากได้กลิ่นหมูป่ากลิ่นเก้ง รับสั่งนะครับตอนนี้ยังไม่มีของสต็อกเนี่ย ได้ของแน่นอนนะไม่ต้องกลัว ไม่ได้ของก็คืนเงินให้นะครับเนี่ย ขอบคุณครับ วันนี้วันที่อะไร วันนี้วันที่หกตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับต้องบอกวันที่ด้วยเดี๋ยว บางคนบอกว่าคลิปเก่ามาหรือเปล่า ขอบคุณครับ